สวัสดีครับท่านผู้ชม นี่คือความเดิมตอนที่แล้ว และอันนี้คือแผงโซล่าเซลล์ ขนาด ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์ แบบ mono half cell ผมได้สั่งมา สองแผง แล้วก็สั่งคานรองมา สองคาน แล้วก็ที่ล็อก ปลาย ของแผง แล้วก็ที่ล็อกระหว่างแผง พอดีรออีกแผงหนึ่งมา ไม่ใช่สิ <laughs> รอ รอคานอีกคานหนึ่ง เพราะไอ้คานนี่มันยาว ไม่พอสองแผงประกบกัน เมื่อกี้ลองละ ครั้งที่แล้วผม ซื้อแผง ที่เป็นประกอบเสร็จเขาเรียกชุดนอนนา แล้ว ก็เลย ติดใจ <laughs> อันนี้เราเอาจริง ทีนี้เดี๋ยวเราเอาอุปกรณ์มาส่งกัน ผมก็มีลิงก์แปะไว้ให้เช่นเคย ท่านใดสนใจจะสั่งของ <laughs> นี่ ส่วนอันนี้คือ แบตเตอรี่ ซึ่ง ผมยังไม่ได้ติดตั้งอินเวอร์เตอร์ แต่ผมสั่งแบตเตอรี่มาแล้ว นี่ แบตเตอรี่จริงๆมันเป็นแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ อีกอันหนึ่งก็ สิบสอง โวลต์ แต่ว่าอันหนึ่ง ร้อย แอมป์ อันหนึ่ง ห้าสิบ แอมป์ ยอมรับว่าสั่งมาผิด แต่ก็ แก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อน เดี๋ยวว่าจะเอาอินเวอร์เตอร์มาติดประมาณตรงนี้ ประตูเปิดออกมาจะได้ไม่ชน แล้วก็ มันก็น่าจะหลบฝนได้ ระดับหนึ่ง นะ แล้วก็ ลากสายจาก แผงโซล่าเซลล์นี่ ลากสายตัวนั้นมา ต่อแบบอนุกรม เดี๋ยวต่ออนุกรมเสร็จเราก็จะลากมานี่ ลากมาจนกระทั่งถึงตรงนี้ แล้วเราก็ต่อกับ ตู้คอน sumer ที่ผมซื้อมาแล้ว แล้วก็ต่อเข้ากับ ตัวที่เป็นอินเวอร์เตอร์ซื้อมาแล้วเหมือนกัน ยัง จะหาผู้ช่วยมาติดอยู่เพราะมันหนัก แล้วก็ต่อเข้าแบต เดี๋ยวท่านสักพักคลิปหน้าท่านอาจจะได้เห็นเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมา